สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้พอดีไปย่างตลาดพี่น้องได้ขนมจีนมาฝาก ขนมจีนน้ำยาป่าครับผม มามาครับพี่น้องมา เดี๋ยวเพิ่มความเผ็ดลงไปก่อน อืม ปลาจังหน่อย อากาศร้อนครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก โอ้ย น้ำยาป่าไม่เอาลูกชิ้นเด้อพี่น้องบ่ปูบ่ บ่ใส่ลูกชิ้นครับผม เดี๋ยวนั่งทาไม้ก่อน อืม อืม แซ่บรสชาติคือเก่า อืม ภาษาอีสานเอิ้นข้าวปุ้น ภาคกลางเอิ้นขนมจีน อืม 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 อ้วนนัวครับ แซ่บมื้อนี้ อืม รสชาติพอดีเลยเป๊ะเลยมื้อนี้ เอาน้ำปลาใส่หน่อยหนึงพริกผงใส่หน่อยหนึงลงโต อืม อืม โอ้แซ่บ นัว อืม อาบน้ำสองสามเทื่อมื้อหนึง ก่อนสินอนได้พี่น้อง อืม อืม ลืม โอ้ย กินจนสิเบิดแล้วลืมพี่น้องเอ้ย อืม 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 ตามต่อพี่น้อง อืม ฮ้อนแห้ง อิ่มพอดีพี่น้องซ้ำนี่พอดีเลย นี่คือขนมจีนขนมจีนน้ำยาป่านะครับพี่น้อง ตลาดนัดวัดบ้านไร่เด้อพี่น้องเด้อมีเจ้าเดียวเท่านั้นแหละ แซ่บครับนะครับบ่ได้โปรโมทให้เพิ่นดอกพี่น้อง แต่ก็แซ่บอีหลีเจ้านี้ครับผมกินมาโดนแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ครับคลิปนี้เอาขนมจีนมาฝากกัน ไปเลยครับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับผมสวัสดีครับ